ผู้คนมาก่อเรื่อง หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาค1เล่มที่6ตอนที่119ผู้คนมาก่อเรื่อง ใต้เท้าฟ่านหัวเราะอันใดหรือไห่ถังเอ่ยปากถามขึ้นฟ่านเสียนกระแอมไอสองคำดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอธิบายว่าข้าพเจ้าชมชอบท่าเดินของแม่นางท่านไห่ถังงงงันวูบดวงตาทอแววขุ่นเคืองขึ้น ฟ่านเสียนรีบกล่าวว่าหากกล่าวไม่ตรงกับใจขอฟ้าดินพิฆาตดับสูญ นี่เป็นคำสาบานอย่างสาหัสไห่ถังมิอาจไม่เชื่อแต่ว่าไห่ถังยังไม่เข้าใจท่าเดินของตัวเองถูกผู้คนในวังหัวเราะเยาะมานานปีเหตุใดชายหนุ่มที่ด้านหลังผู้นี้จึงนิยมชมชอบหวนนึกถึงฝีมืออันต่ำช้าที่ริมทะเลสาบของฟ่านเสียนในใจของแม่นางไห่ถังยิ่งเลอะเลือนสงสัยกว่าเดิม ทั้งสองนิ่งเงียบงันอีกคราเดินผ่านต้นไม้เขียวชายคาตำหนักออกจากวังไห่ถังผู้นี้มีศักดิ์ฐานะในแคว้นเปยฉีอย่างสูงขันทีนางกำนัลตามรายทางพอได้ยินเสียงรองเท้าผ้าเสียดสีกับพื้นหินเขียวต่างชิงหลบเลี่ยงไปใต้ต้นไม้ข้างทางเดินแสดงความเคารพต่อหญิงสาวชนบทไม่กล้าจ้องมองตรงๆ ในที่สุดฟ่านเสียน เลียบเคียงถามว่าฝ่าบาททรงโปรดปรานไว่เฉิน ไว่เฉินเกิดความประหวั่นลนลานอยู่บ้างไห่ถังกล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าฝ่าบาทโปรดปรานบทกวีหนังสือรวมบทกวีปั้นเสียนใจก็ออกสู่ตลาดปัญญาชนทั้งแผ่นดินล้วนมีไว้ครอบครองฝ่าบาทย่อมไม่มีข้อยกเว้นจวงต้าเจียเพราะพอกลับจากหนานชิ่งถึงเมืองซ่างจิงเคยเข้าวังมาสนทนากับฝ่าบาทเที่ยวหนึ่งจวงต้าเจีย น้องชายของจวงม่อหานปะ คำเรียกนักปราชญ์เมธีแซ่จวงอ๋อก็คือจวงม่อหานนั่นแหละ นับตั้งแต่เป็นต้นนั้นเป็นต้นมาฝ่าบาทก็เอ่ยถึงคุณชายฟ่านบอกว่าหากเปยฉีมีกวีเช่นคุณชายคงประเสริฐทั้งนึกเสียใจที่ไม่มีผู้มีความรู้ความสามารถไว้ใช้สอยตอนนี้คุณชายคุมตัวเซียวเอินกับเมืองซ่างจิงทั้งสองประเทศก็อยู่ในสภาพเผชิญหน้าฝ่าบาทย่อมเป็นห่วงความปลอดภัยของท่าน <coughs> ขออภัยฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันค่อยทราบว่าระหว่างฮ่องเต้หนุ่มกับตนเองซึ่งยังไม่ได้พบหน้ากันมีตำนานเรื่องราวเช่นนี้เพียงแต่ระหว่างพระโขนงของฮ่องเต้หนุ่มแฝงแววกังวลคาดว่ายังมีเรื่องบางประการเตรียมรับสั่งต่อตนเอง แต่ว่าในวังมีหูตามากมายพระองค์ก็ไม่ต้องการรับสั่งต่อหน้าไห่ถังเพียงไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใด ฟ่านเสียนขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า นับว่าคิดไม่ถึงอยู่บ้าง น้ำเสียงคล้ายไม่เชื่อคำพูดของไห่ถังเท่าใด ไห่ถังกล่าวเบาๆว่า วันนี้ใต้เท้าเห็นตำหนักบนเขา กล่าวคำฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่งออกมา ไห่ถังนับถือเลื่อมใสยิ่ง วันหน้าเสร็จจากภารกิจหากใต้เท้ามีเวลาว่าง โปรดแนะนำสั่งสอนให้มากมายเจียซือ ท่านอาจารย์หลังจากพลิกดูรวมบทกวีฟ่านเสียนใจ ก็นิ่งเงียบงันไปอึดใจใหญ่ จากนั้นทอดถอนใจชมเชย ข้าพเจ้าความจริงนึกแปลกใจ วันนี้ได้พบปะสนทนาค่อยทราบว่า ใต้ชื่อเสียงเรียงนามไม่มีชนชั้นอันจอมปลอม ฟ่านเสียนกล่าวคำหามิได้ เห็นอีกฝ่ายกล่าวด้วยความจริงใจอยู่หลายส่วน จึงแสดงความจริงใจยิ่งกว่า กล่าวว่า เรื่องของเอียนปิงหวิน วอนขอแม่นางให้ความช่วยเหลือด้วย ไห่ถังกล่าวเบาๆว่าที่ผ่านมาข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อราชการ ฟ่านเสียนขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่าอย่างนั้นเหตุใดแม่นางไปยังทะเลสาบใหญ่คิดฆ่าเซียวเอินกับมือ หรือไม่ทราบว่าหากเซียวเอินตกตายจะส่งผลกระทบถึงข้อตกลงทั้งสองประเทศ <coughs> ไห่ถังกล่าวย้อนว่า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะลงมือคุณชายฟ่านก็เคยคิดฆ่าเซียวเอิน เหตุใดจึงเปลี่ยนความตั้งใจล่ะ ฟ่านเสียนถูมือที่เปียกชื้นอยู่บ้างกล่าวว่า เพราะว่าข้าพเจ้าเกิดความสนใจต่อความลับในใจเซียวเอิน ไห่ถังกล่าวเสียงราบเรียบว่า ข้าพเจ้าคิดฆ่าเซียวเอิน เพราะว่าความลับที่มันล่วงรู้จะสร้างปัญหาแก่ผู้คนจำนวนมาก ทั้งสองหยุดเท้าราวกับนัดแนะกันไว้ หยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ใบไม้เขียวเหนือศีรษะคล้ายภูษา บดบังอาทิตย์ห่อหุ้มร่างกายให้ความเย็นสบายแก่ผู้คน ฟ่านเสียนจับจ้องมองหัวไหล่ที่สงบนิ่งของไห่ถังพลันกล่าวว่า โลกนี้ไม่มีความลับตลอดกาล ไห่ถังก็กล่าวว่าหากว่าเซียวเอินยังมีชีวิตอยู่ อาจมีผู้คนมากมายต้องตกตาย ฟ่านเสียนเลิกคิ้วขึ้น ทราบว่าความเวทนาต่อความทุกข์ยากของราษฎรของอีกฝ่าย บางส่วนออกจะเหลวไหลไป แต่ตนเองไม่สามารถใช้คำพูดไม่กี่คำเปลี่ยนแปลงอันใด ไห่ถังกล่าวอีกว่าฝ่าบาทคล้ายมีเรื่องคิดขอร้องต่อคุณชายฟ่าน ฟ่านเสียนงงงันวูบทราบว่าอีกฝ่ายรู้เช่นกัน หลังจากครุ่นคิดชั่วขณะจึงเรียนถามว่า ไม่ทราบว่าแม่นางไห่ถังสามารถชี้แนะข้าพเจ้าอันใด ไห่ถังกล่าวเสียงแผ่วเบาว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่หากว่าเรื่องราวมีส่วนเกี่ยวข้องกับซือหลีหลี่ขอให้คุณชายฟ่านแจ้งต่อข้าพเจ้าสักคำ ฟ่านเสียนไม่รับปากในทันที เพียงจมอยู่ในห้วงความกลัดกลุ้ม เจ้าชีวิตประเทศหนึ่งที่แท้ต้องการให้ตนเองช่วยเหลืออันใด หรือว่าเกี่ยวข้องกับซือหลีหลี่จริงๆ แต่ว่าตนเองทั้งไม่มีผู้คน ทั้งไม่มีอิทธิพลอยู่ในแคว้นเปยฉียังจะทำอย่างไรได้ ไห่ถังกล่าวโดยที่ยังซุกมืออยู่ในกระเป๋ากล่าวว่าหลีหลี่เป็นหญิงสาวที่น่าเวทนา และเป็นหญิงสาวอันประเสริฐ หวังให้คุณชายฟ่านสามารถช่วยเหลือสักครา ฟ่านเสียนนึกถึงเหตุการณ์ในรถม้าระหว่างเดินทางขึ้นเหนือถึงกับเคลิบเคลิ้มลืมตัวไม่ทราบตอบอย่างไรดี ทั้งสองกลับคืนสู่ความนิ่งเงียบงันอีกครา เดินหน้าไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้ใบไม้เขียวเหนือศีรษะกับแสงอาทิตย์ที่อยู่สูงขึ้นไปถักสานเป็นแสงพร่าพรายตกลงบนร่างกันและกัน ตกอยู่บนเสื้อยาวสีเขียวกับเสื้อผ้าลายดอกของทั้งสอง ฟ่านเสียนพลันเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น เดินเคียงคู่ไปกับแม่นางไห่ถัง ไห่ถังชำเลืองมองมันแวบหนึ่งไม่กล่าวว่ากระไร ฟ่านเสียนค่อยปล่อยวางความในใจ ลอกเลียนท่วงท่าของหญิงสาวชนบทของสตรีที่ข้างกายโดยเชิดหน้าเล็กน้อย กวาดสายตามองอย่างเกียจคร้าน เนื่องจากเสื้อยาวสีเขียวที่สวมใส่ไม่มีกระเป๋า จึงไม่สามารถสอดมือเข้าไปได้แต่เลียนแบบผู้คงแก่เรียนโดยไขว้มือไว้ด้านหลัง ยก กระดูกตะโพกขึ้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนบนร่าง ปล่อยให้สองเท้าลากพาร่างกายเดินไปตามทางศิลาอย่างเกียจคร้าน ไห่ถังชำเลืองมองมันอีกครั้งคล้ายไม่ทราบว่ามันไฉนคิดเลียนแบบท่าเดินที่ตัวเองคุ้นชิน ดวงตาต้องทอแววสับสนอยู่บ้าง <laughs> ใบหน้าฟ่านเสียนประดับด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน คล้ายกับไม่ทันสังเกตเห็นสายตาของนาง หากเดินเคียงคู่ไปกับนางอย่างเกียจคร้าน ไห่ถังก็คร้านจะยุ่งเกี่ยวกับคนดื้อด้านผู้นี้เพียงขยับต้นคอเล็กน้อย คล้ายเกิดความสุขสบาย ฟ่านเสียนก็บิดขี้เกียจคราหนึ่ง อ้าปากหาวออกมา <laughs> ยามนี้อาทิตย์ใกล้ลอยถึงกลางฟ้า แสงอาทิตย์อบอุ่นแรงกล้า เท้าทั้งสองคู่เสียดสีกับพื้นค่อยผสมผสานเข้าด้วยกัน บันดาลให้ผู้คนเกิดความง่วงเหงา ทั้งสองลากเท้าเดินอยู่ในวังในลักษณะนี้ ดูไปคล้ายสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินตามคันนาเตรียมกลับบ้านไปนอนกลางวัน หยาดเหงื่อหยดหนึ่งไหลซึมออกจากปากจมูกของไห่ถัง ใบหน้าที่ปกติธรรมดานั้นแฝงเสน่ห์อย่างประหลาด แม่นางไห่ถังดื่มด่ำอยู่กับการอาบแดดพลันกล่าวว่า ยาขจัดที่ท่านมอบให้เมื่อครั้งก่อนผสมทิ้งพวย เปลือกส้มมากเกินไป ยามรับประทานรู้สึกขมอยู่บ้าง มันก็เป็นยาเปลือกส้มไม่ใช่ยาแก้พิษหรอก โดนฟ่านเสียนหลอก ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยทราบว่าอีกฝ่ายดูออกว่าวันนั้นตนเองใช้เล่ห์อุบายต่อนางจึงกล่าว ข้าพเจ้ารั้งตำแหน่งทีซือสำนักตรวจสอบไม่ใช่ยอดคนที่ค้นหาวิถีแห่งฟ้า การใช้เล่ห์กลถือเป็นเรื่องปกติแห่งหากแม่นางถือสาท่านสามารถใช้ตัวยาต่อข้าพเจ้าได้ คำพูดนี้แฝงความหมายยั่วยุแต่ไห่ถังไม่อุทัดเอียงอายเช่นหญิงสาวทั่วไปเพียงกล่าวอย่างเฉยชาว่าหากว่ามีโอกาสย่อมต้องใช้ออก ฟ่านเสียนกลับกลายเป็นฝ่ายหลั่งเหงื่อโซมกายได้ยินไห่ถังกล่าวอีกว่าท่านรั้งตำแหน่งทีซือสำนักตรวจสอบเป็นคนซ่อนตัวอยู่ในความมืดเหตุใดพอออกเดินทางจากอ่าวต้านโจวถึงมหานครรัฐชิ่งจึงเปล่งประกายสีสันออกมา ราวกับเดินอยู่ใต้แสงอาทิตย์ยามนี้ ฟ่านเสียนยกอ้างคำคมของบุคคลไม่ชาติปางก่อนว่ารัตติกาลสร้างลูกตาข้าพเจ้าเป็นสีดำแต่ข้าพเจ้าอาศัยมันค้นหาแสงสว่าง ไห่ถังรับฟังจนงงงันวูบเหลียวหน้ามองดูมันแวบหนึ่งคาดว่ามุมมองที่มีต่อฟ่านเสียนเกิดความเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัวฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าแน่นอนรัตติกาลสร้างลูกตาดำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังใช้ตาขาวต่อโลกนี้ แม่นางไห่ถังหัวเราะออกมาตรงกับถ้อยคำที่ว่าแย้มสวนระหว่างรั้วไม้ไผ่ไห่ถังทั่วพนาพื้นเพธรรมดาหากยึดถือกำแพงวังเป็นรั้วไม้ไผ่ยังต้องสนใจความคิดอ่านของสามัญชนคนธรรมดาด้วย พอออกจากวังฟ่านเสียนกล่าวทักทายพยัคฆ์พิทักษ์และหวังฉีเหนียนที่รอจนร้อนรุ่มใจคำหนึ่งจากนั้นทหารรักษาพระองค์แคว้นเปยฉีอารักขาหัวหน้าคณะทูตรัฐหนานชิ่งขึ้นรถม้ากลับราชนิเวศส่วนพระองค์พอลงจากรถม้าเห็นที่เบื้องหน้าเกิดความโกลาหลวุ่นวายเป็นการใหญ่จึงเร่งฝีเท้าเดินถึงหน้าประตูตึกภาพที่เห็นสร้างความตื่นตระหนกยิ่ง ที่หน้าประตูมีเจ้าหน้าที่กรมเมืองกับราชองครักษ์แคว้นเปยฉีนั่งยองๆกับพื้นทำการเก็บข้าวของและยังลากกระสอบป่านไปหนึ่งทั้งหมดเก็บสิ่งของโยนไปในกระสอบดูจากท่าลากกระสอบของพวกมันคล้ายกับว่าสิ่งของมีน้ำหนักไม่น้อย ฟ่านเสียนชมดูจนสงสัยใจยิ่งกล่าวถามหวังฉีเหนียนที่ข้างกายว่าเป็นเรื่องราวใด หวังฉีเหนียนก็ไม่เข้าใจเช่นกันทั้งหมดเดินต่อไปค่อยพบว่าบนพื้นที่ว่างหน้าประตูตึกทิ้งมีดดาบนานาชนิดมีทั้งประดับ ในฝักมุกมณีทั้งแบบโบราณที่มีจำนวนมากที่สุดเป็นดาบโค้งขนาดเล็กที่ชาวเปยฉีชมชอบพกติดตัว ฟ่านเสียนสูดลมหายใจคำหนึ่งกล่าวว่ารีบแย่งชิงกระสอบป่านเหล่านั้นกลับมาเมื่อโยนทิ้งอยู่หน้าประตูพวกเราต่อให้ขายเป็นเศษเหล็กก็ถือเป็นรายได้พิเศษของพวกเรา วันนี้มันท่องชมวังลอกเลียนท่าเดินของหญิงสาวชนบทสร้างความเบิกบานใจแก่ตนเองยามนี้กล่าวล้อเล่นกลับมีส่วนคล้ายฟานซื่อเจ๋ออยู่บ้าง หวังฉีเหนียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าใต้เท้ามีอารมณ์ดีนักยังสามารถกล่าวล้อเล่นเช่นนี้ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่าไม่เช่นนั้นจะทำอย่างไรหรือว่ารับดาบทุกเล่มเอาไว้ นับตั้งแต่อยู่ในมหานครรัฐชิ่งฟ่านเสียนก็รับรู้กฎการประลองยุทธในโลกนี้ผ่านเยี่ยหลิงเอ๋อผู้เป็นบุตรีโทนแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครว่าเมื่อโยนดาบลงที่แทบเท้าฝ่ายตรงข้ามหากฝ่ายตรงข้ามคิดรับคำท้าก็เก็บดาบขึ้นมาฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่าเพิ่งผ่านไปครึ่งวันไฉนมีคนมาก่อเรื่องมากมายถึงเพียงนี้ ยามนี้ผู้ช่วยทูตหลินจิ้งกับทูตประจำเมืองซ่างจิงหลินเหวินเห็นหัวหน้าคณะทูตฟ่านเสียนกลับมาแล้วค่อยระบายลมหายใจโล่งอกเดินเลียบกำแพงตึกมาถึงเบื้องหน้าทั้งหมดบ่งบอกว่าไม่ทราบเป็นผู้ใดเปิดเผยข้อตกลงของประเทศทั้งสองออกไปชาวเมืองซ่างจิงพอฟังว่าแคว้นเป่ยฉีต้องเสียนแบ่ง แผ่นดินให้ล้วนเกิดความโกรธแค้นถึงแม้ว่าชาวบ้านทั่วไปไม่กล้าทำอะไรแต่เหล่าเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ที่เยาว์วัยกลับสืบเสาะมาประกาศท้าประลองยุทธกับพวกเราชาวใต้คิดล้างความอัปยศจากการแพ้สงครามฟ่านเสียนงงงันวูบครุ่นคิดขึ้นราชสำนักเป่ยฉีย่อมไม่เปิดเผยข้อตกลงแลกเปลี่ยนเชลยและเฉือนแบ่งแผ่นดินออกไปเป็นผู้ใดกล่าวเปิดโปงกันแน่ดูท่าฮ่องเต้หนุ่มในวังไม่อยู่สุขสบายเท่าใดแต่มันในยามนี้ไม่มีเวลาห่วงใยแฟนประจำของตนเอง แฟนประจำนี่หมายถึงฮ่องเต้เปยฉีเนาะแฟนประจำของบทกวี ได้แต่มองดูมีดดาบบนพื้นกล่าวว่าพวกท่านจัดการเรื่องเหล่านี้เองเถอะอีกสักครู่ข้าพเจ้าจะไปยังที่ทำการของกรมพิธีการของพวกมัน ถึงแม้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชามีหน้าที่แลกเปลี่ยนราชสารกำหนดเส้นปักปันเขตแดนแต่ทางด้านเอียนปิงหลิน ฟ่านเสียนยืนกรานว่าจะจัดการเองใต้เท้าท่านไม่อาจไปหลินเหวินหลินจิ้งสองพี่น้องรีบเรียกรั้งไว้พวกมันเป็นขุนนางบุญในคณะทูตผู้ที่มีฝีมือกล้าแข็งที่สุดเป็นพยัคฆ์พิทักษ์ทั้งเจ็ดพวกมันย่อมติดตามอยู่ข้างกายฟ่านเสียน ส่วนยอดฝีมือสำนักตรวจสอบก็สวมรอยเป็นผู้ติดตามทุกคนเพียงรับคำสั่ง ฟ่านทีซือดังนั้นพวกมันทั้งสองอยู่ในใจกลางดินแดนข้าศึกเห็นมีดดาบพุ่งฉวัดเฉวียนอยู่หน้าตึกสร้างความตื่นแตกตื่นไม่เบา ยามนี้ฟังว่าฟ่านเสียนคิดจากไปเกรงว่าลูกหลานคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ของแคว้นเปยฉีจะมาก่อเรื่องอีก ฟ่านเสียนขมวดคิ้วมองดูทั้งสองแวบหนึ่งกล่าวว่าในฐานะขุนนางรัฐชิ่งควรสงบเยือกเย็นกว่านี้อย่าให้ราชสำนักอับอายขายหน้าส่วนผู้คนที่มาก่อกวนราชสำนักเปยฉีย่อมต้องสกัดขัดขวางไว้หรือพวกมันกล้าปล่อยให้พวกมันบุกรุกเข้าตัวตึกด้วย ในสองพี่น้องตระกูลหลินนับหลินจิ้งสนิทสนมกับฟ่านเสียนมากกว่าจึงกล่าวตะกุกตะกักว่าประเด็นอยู่ที่คนเหล่านี้มาหาใต้เท้าฟ่านหากว่าท่านหลบหน้าเกรงว่าชาวเป่ยฉีจะถือว่ารัฐชิ่งเราขาดเขลา คำพูดนี้แหลมคมยิ่งฟ่านเสียนต้องด่ามันอย่างยิ้มแย้มคำหนึ่งแล้วกล่าวต่อให้มารังควานหาเรื่องคาดว่าเป็นนักศึกษาแต่เท้าหลินเคยสอบได้เป็นบัณฑิตถันหัวเพียงกล่าวตอบโต้กลับไปก็พอ เอ่ยถึงตอนนี้พบว่าราชองครักษ์ที่มีหน้าที่อารักขาคณะทูตทางด้านหลังมีสีหน้าประหลาดพิกลส่วนกันดั้มที่ติดสอยห้อยตามมันเลื่อนมือจับด้ามดาบของดาบยาวที่สะพายอยู่กลางหลังฟ่านเสียนหันกายไปเห็นผู้คนอีกขบวนหนึ่งมาถึงหน้าประตูตึกคนนำหน้าเป็นผู้เยาว์สูงศักดิ์ที่ช้อนตามองฟ้าคนหนึ่งฟ่านเสียนพอบอกใบ้ย่อมไม่มีผู้ใดขัดขวางผู้คนเหล่านี้ ผู้เยาว์นั้นจึงเดินตรงมาถึงเบื้องหน้าฟ่านเสียนต่อยหมัดใส่มัน หมัดนี้อวบอ้วนแต่ไร้กำลังเป็นที่น่ารังเกียจนักฟ่านเสียนฟาดฝ่ามือออกโดยไม่เกรงอกเกรงใจลมปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกายเป็นแนวทางที่พิเศษเฉพาะ ภายใต้การฝึกของอู่จูยังพอสร้างความสามารถในการคำนวณจังหวะเวลาเป็นมั่นเหมาะ พอลงมือตอบโต้ปรากฏลมฝ่ามือแหวกฝ่าอากาศตบฟาดถูกหมัดข้างนั้นอย่างถนัดถนี อย่าได้เห็นฟ่านเสียนยามอยู่เบื้องหน้าแม่นางไห่ถังได้แต่ขานรับถ่ายเดียวนั่นเป็นเพราะไห่ถังร้ายกาจเกินไป แต่หากเอ่ยถึงความสำเร็จในเชิงยุทธฟ่านเสียนถือว่าเป็นเลิศในยอดฝีมืออายุเยาว์แห่งยุคเพียงแต่เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามอายุไม่มากนักจึงไม่คิดทำร้ายอีกฝ่าย เด็กชายนั้นมีอายุเพียง10 ปีจึงถูกฟาดกระแทกนั่งกับพื้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดมันคล้ายคิดไม่ถึงว่านักศึกษาเปลือกนอกอ่อนแอผู้นี้สามารถผลักมันล้มลงในคราเดียวจึงร่ำร้องด่าทอว่า เราถล่มมารดาเจ้าหนันหมางจือ ไอ้คนเถื่อนใต้เสียสติแล้ว ฟ่านเสียนความจริงคิดเข้าตัวตึกพอฟังจึงชะงักเท้าลง มันยิ้มพลางเดินกลับไปแสดงมิตรไมตรีโดยประคองข้อมือของเด็กหนุ่มนั้นไว้บรรดาบ่าวไพร่ที่ข้างกายเด็กหนุ่มนั้นเข้าใจว่ามันคิดประคองเส้าแหย่ตนเอง เส้าแหย่เป็นนายน้อยคาดว่าชายหนุ่มผู้นี้คงเป็นผู้ติดตามในคณะทูตหนานชิ่งจึงไม่ได้ใส่ใจเพียงร่ำร้องด่าทอออกมา ได้ยินเสียงกระดูกหักดังขึ้นตามด้วยเสียงแผดร้องคำหนึ่งและเสียงตวาดด้วยความโกรธแค้นหลายเสียง ฟ่านเสียนคิดอ่านในใจหากว่ามารดาได้ยินคำพูดนี้คงฉีกกระชากท่านทั้งเป็น พลางคายมือออกมาดูเด็กชายที่กระแทกนั่งกับพื้นนึกคาดเดาศักดาของฝ่ายตรงข้ามดูจากการที่เหล่าราชองครักษ์วังเปยฉีไม่กล้าลงมือขัดขวางคาดว่ามาจากตระกูลสูงศักดิ์อันใด ผู้คนกลุ่มใหญ่ห้อมล้อมเข้ามาแสดงว่าเป็นบ่าวไพร่กับผู้ติดตามของเด็กชายนั้นทั้งหมดเห็นนายน้อยตนเองกุมข้อมือที่อ่อนแอร้องไห้โฮออกมาค่อยทราบว่าฟ่านเสียนลงมือด้วยอำมหิตกับบีบข้อมือนายน้อยหักไปทั้งหมดทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลผุดลุกขึ้นคิดหมายสั่งสอนฟ่านเสียน เห็นแน่ชัดว่าเหตุการณ์จะลุกลามใหญ่โตราชองครักษ์วังเปยฉีรีบรุดเข้ามาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันทั้งบอกกล่าวอันใดต่อผู้คนทางด้านนั้นคนเหล่านั้นยังด่าทอไม่ขาดปากด่าว่าหนันมังจือไอ้คนเตือนตายอยู่ทุกคำ นันมางจือหมายถึงคนเถื่อนใต้พวกลัดชิ่งนะฟ่านเสียนฉุดดึงหลินจิ้งเข้ามาถามว่าทารกนั้นเป็นคนของบ้านใด หลินเหวินย่อมรู้จักขุนนางในเมืองซ่างจิงแคว้นเป่ยฉีเป็นอย่างดีจึงตอบว่า เป็นคุณชายเล็กของฉางอันโห ฟ่านเสียนงงงันวูบ มันพอฟังคำฉางอันโหต้องนึกถึงฉางหนิงโหซึ่งเคยประลองสุรากันดังนั้นฉุกใจคิดกล่าวว่าหรือเป็นญาติพี่น้องกับไทเฮาเช่นกันทั้งยังเป็นผู้นำทัพสู้แพ้ถูกสั่งกักบริเวณอยู่ในบ้านและเป็นน้องของฉางหนิงโหหรือ หลินเหวินผงกศีรษะกล่าวว่าเมื่อปีก่อนฉางหนิงโหสู้แพ้ถูกริบอำนาจกลับไปพอถึงปีนี้ไทเฮามีพระเสาวนีชุบเลี้ยงใหม่ค่อยกลับคืนสู่ความเหิมเกริมคาดว่าคุณชายน้อยนี้เห็นชาวเมืองซ่างจิงมารังควานคณะทูตจึงฉวยโอกาสมาแก้แค้น ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าช่างเป็นเด็กทารกที่โฉดเขลานัก กล่าวจบไม่แยแสเหลือบแลสภาพในบริเวณตระเตรียมกลับเข้าที่พักของคณะทูต ทำร้ายคนแล้วคิดไปหรือที่ด้านหลังบังเกิดเสียงตวัดดังขึ้นทั้งกล่าวสำทับว่ากลับกล้าทำร้ายเสี่ยวเส้าแหย่นายน้อยคนเล็กบ้านโหแหย่บ้านท่านพระยาเรา พวกเจ้าคงรับประทานดีหมีหัวใจเสือมาผู้บัญชาการองครักษ์ความจริงควบคุมสถานการณ์ไว้แล้วคิดไม่ถึงฟ่านเสียนไม่เอ่ยปากแม้สักคำเดียวก็เตรียมกลับเข้าตัวตึกถือว่าไร้เหตุผลจึงอดมีโทสะคุกรุ่นไม่ได้คุณคิดว่าหนานชิ่งท่านเหิมเกริมไปแล้วฟ่านเสียนหันกายไปช้าๆมองดูชาวเปยฉีในบริเวณกล่าวว่าท่านทั้งหลายที่นี่มีสายตาจำนวนมากเห็นว่าคุณชายท่านลอบทำร้ายเราผู้เป็นทูตเราผู้เป็นทูตไม่ทราบว่ามันเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งจึงลงมือหนักไปบ้าง หลังจากนี้ย่อมมีคนจัดส่งค่ารักษาไปที่บ้านโหแย่พวกท่านดำร้องอันใด หลังจากทุบตีคนก็จ่ายยาค่ารักษาให้ถือเป็นแบบฉบับของเหล่าผู้ลากมากดีปัญหาอยู่ที่ฟ่านเสียนเป็นหัวหน้าคณะทูตรัฐชิ่งส่วนเด็กชายที่มันทุบตีจึงเป็นลูกผู้ลากมากดีขนาดแท้ของแคว้นเปยฉีทั้งหมดไหนเลยยินยอม ฟ่านเสียนเลิกคิ้วขึ้นลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวกับผู้บัญชาการราชองครักษ์นั้นว่าเว่ยถงหลิง หรือว่าท่านต้องการเห็นคณะทูตต่อยตีกับชาวเมืองซ่างจิงให้ทั้งสองประเทศสู้รบกันใหม่ เว่ยถงหลิงนั้นใจสั่นสะท้านแม้ทราบว่าเหตุการณ์ไม่ลุกลามถึงขั้นนั้นแต่หากฟ่านเสียนถูกกุมรุมทุบตีกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศตนเองก็ยากปฏิเสธความรับผิดชอบได้จึงรีบกันผู้คนของวังฉางอันโหออกห่างฟ่านเสียนก็ถลันวูบเข้าสู่ตึกที่พักปิดประตูใหญ่ลง ยามนี้ทั้งหมดค่อยทราบว่าชายหนุ่มที่ลงมือด้วยอำมหิตเป็นหัวหน้าคณะทูตของหนันหมางชือเห็นฟ่านเสียนหลบหน้าเข้าไปก็ส่งเสียงด่าทอใหม่ขุดคุ้ยบรรพบุรุษของฟ่านเสียนออกมาด่าประณามไม่มีชิ้นดีพลันบังเกิดเสียงแอดประตูตึกถูกผู้คนผลักเปิดออกผู้คนที่ก่อเรื่องทางเบื้องนอกสงบสุ้มเสียงลง รอจนเห็นชัดตาว่าผู้ที่ออกมาไม่ใช่ชายหนุ่มรูปงามจึงส่งเสียงโห่ร้องคำหนึ่งฮือเข้ามาร้องบอกให้คณะทูตหนานชิ่งส่งมอบตัวฟ่านเสียนออกมา ขุนนางที่ออกมาเป็นหวังฉีเหนียนมันยิ้มพลางประสานมือคารวะโดยรอบทั้งหมดต้องงงงันวูบลดก้อนอิฐในมือลงคิดรับฟังว่าตัวแทนราชวงศ์ใต้เตรียมกล่าวอันใดกลับเห็นหวังฉีเหนียนโบกมือวูบกล่าวเบาๆว่าลงมือ เห็นที่ด้านหลังมันปรากฏผู้คน10 กว่าคนฮือออกมามือถืออาวุธไม้พลองโถมใส่ฝูงชนเบื้องล่าง เว่ยถงหลิงเห็นผิดท่าขณะจะเข้าไปกล่าววาจามิคาดหวังฉีเหนียนชิงคล้องแขนมันไว้ร้องขอให้เว่ยถงหลิงนำตนเองไปเที่ยวซ่องคณิกา มันพอยื้อหยุดฉุดดึงไว้เว่ยถงหลิงก็ไม่สามารถออกคำสั่งเหล่าราชองครักษ์ก็ลืมตาค้างหน้าที่ของพวกมันคืออารักขาคณะทูตหนานชิ่งไหนเลยคาดคิดว่าคณะทูตประหลาดพิกลถึงเพียงนี้กลับถือไม้พลองโถมออกมาอย่างนั้นตนเองสมควรอารักขาฝ่ายใดดี พริบตาที่ชักช้าบนพื้นที่ว่างหน้าประตูบังเกิดเสียงร้องราวสุกรถูกเชือดดังขึ้นเงาไม้พลองกัดแกว่งกวัดแกว่งเต็มท้องฟ้าบ่าวไพร่วังฉางอันโหถูกฟาดหวดล้มลงเว่ยถงหลิงร้องว่าใต้เท้าหวังใต้เท้าหวังท่านคิดก่อเรื่องราวใหญ่โตหรือ หวังชีเหนียนสวนคำว่าเป็นเราคิดก่อเรื่องราวใหญ่โตหรือนี่ถึงกับคิดผูกไมตรีกับมารดาของใต้เท้าทีจือ ถึงแม้ว่าเป็นเด็กทารกปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมก็ตามเรากลับคิดถามท่าน วันแรกที่คณะทูตมาถึงเมืองซ่างจิงก็ปรากฏผู้คนมากมายมาก่อเรื่องราชนักเปิดฉีท่านที่แท้คิดทำอะไร การฟาดหวดข้างเดียวยังคงดำเนินต่อไปผู้คนที่โถมออกมา10 กว่าคนแม้ไม่ได้ถือดาบกระบี่แต่นอกจากพยัคฆ์พิทักษ์4 คนแล้วที่เหลือล้วนเป็นมือดีของสำนักตรวจสอบจึงฟาดหวดบ่าวไพร่ของตระกูลสูงศักดิ์ได้ตามอำเภอใจ ฟ่านเสียนก็เดินออกจากตัวตึกมาพร้อมกับกันดั้มพลางคิดอ่านในใจด่าทอบรรพบุรุษตระกูลฟ่านไม่เป็นไร แต่ด่าทอ ไหนๆท่านย่าที่อ่าวต้านโจกับมารดาเราต้องถูกลงโทษสั่งสอน จบตอนนะครับตอนต่อไปถันอู่ท้าประลอง